สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หมอการหมอยาสมุนไพรไทยนะคะ วันนี้หมอการก็จะมานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับยาสูบค่ะ ยาสูบนะคะ เป็นไม้พุ่มขนาดย่อมค่ะ เป็นไม้พุ่มขนาดย่อมนะคะ ใบแก่นะคะ อันนี้คือ เป็นยาที่หั่นแล้วนะคะ เป็นยาเส้นที่หั่นแล้วนะคะ ใบแก่หั่นเป็นฝอยนะคะ ใช้เป็นยาสูบค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้เป็นยาสูบนะคะ ยาสูบนะคะลดเมาค่ะลดเมาสรรพคุณนะคะ ผสมทำยานัดนะคะ แก้หวัดนะคะ คัดจมูก แก้ริดสีดวงทวารจมูกนะคะขอโทษค่ะ แก้ริดสีดวงนะคะจมูกค่ะ แล้วก็แช่นะคะ เอาน้ำผสมนะคะ เอาผสมน้ำยานะคะ ทาแก้โรคผิวหนังได้ด้วยนะคะ ทาแก้โรคผิวหนังได้นะคะ แก้หิดแก้กลากเกลื่อนนะคะ ผื่นคันค่ะ ผื่นคันนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ ผื่นคันฆ่าตัวหนอนได้ด้วยนะคะ ตอนที่หมอการยังเป็นเด็กน้อยนะคะ ตอนที่ยังเป็นเด็กน้อย ตอนอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เป็นเด็กน้อยนะคะ หมอการก็จะไปหา สอนนะคะ ไปหาปลาใส่สวิงบ้านเฮาเนาะค่ะ ไปสอนนะคะ หาปูหาปลานะคะ หาปูหาปลาหมอการก็จะเอา ใบยาสูบนี่ค่ะ เอาใบยาสูบมาขยี้ขยี้นะคะก็มาทาน้ำแขนนะคะ น้ำขา เพราะว่า น้ำทงไฮทงหน้าสมัยก่อนถ้าเพิ่นเกี่ยวเข่าเบิดแล้วนะคะ เพิ่นเกี่ยวเข่าออกเบิดแล้วเพิ่นก็สิปลูกยาสูบนะคะทั้งบ้านหมอการ เพิ่นก็สิปลูกยาสูบ บัดที่นี้เวลาเฮาไปสอนนะคะ ไปหาปูหาปลานะคะ หมอการก็สิเอาอันยองก่อนค่ะ หมอการย่านปิงค่ะ ย่านปิงแล้วก็ย่านแบบหอยคันมันหลายค่ะ หอยคันมันก็สิกัดเนาะบัดก็เลยก็เอามาถูค่ะ มาถูน้ำแขนน้ำขาเนี่ยค่ะ น้ำกระตนกระโตเฮาเนี่ยค่ะ เฮาจังค่อยลงไปนะคะ ลงไปหาปูหาปลา เพราะว่า หอยคันก็หลาย ปิงก็ย่านนะคะ หมอการย่านปิงเนาะนะคะ ย่านปิง ก็เลยเอามาทาน้ำแขนน้ำขาแล้วก็จังค่อยลงน้ำค่ะ เพราะว่าปิงมันหลายเนาะค่ะก็ย่านปิงนะคะ บัดที่นี้มันก็ซอยได้เพราะว่ามันสิมีรสฉุนเนาะค่ะ มีรสฉุนติดน้ำโตเฮาเนี่ยค่ะ อันพวกหอยคันหรือว่าพวกปิงเพิ่นก็สิบ่มาเกาะน้ำโตเฮานะคะ แล้วก็ การปิงกิ่งมากัดเฮาได้แล้วก็ แล้วก็อันเฮาก็เอาใบยาสูบนะคะเอายาเส้นนะคะเอาไปแช่น้ำไว้นะคะเอาไปแช่น้ำไว้จัก3คืนนะคะ แล้วเฮาก็เอาไปอันต้นไม้นะคะเพราะว่าต้นไม้เฮาก็สิมีตัวเพลี้ยตัวหนอนนะคะ เราเอาใบยาสูบนะคะไปแช่น้ำไว้สัก3คืนนะคะ แล้วเราก็เอาไปผสมกับน้ำนะคะ เอาไปผสมกับน้ำแล้วก็เอาไปรดค่ะตามต้นไม้เรานะคะที่มีหนอนนะคะ มีหนอนมีเพลี้ยต่างๆค่ะที่มากัดกินต้นไม้ของเรานะคะทีนี้ก็มันจะช่วยเราได้ค่ะทำให้ ต้นไม้ของเราและพืชผักของเราไม่มีเพลี้ยนะคะเราก็จะได้เก็บกินด้วยความสบายใจนะคะ นี่ค่ะวิธีทำก็ง่ายค่ะแค่เราเอาไปผสมนะคะ กับน้ำเปล่าแล้วก็ทิ้งไว้ละค่ะแล้วก็ไอ้ส่วนไอ้ เขาก็จะมีสารจากใบยาสูบนี่ค่ะซึมออกมานะคะแล้วเราก็ไปผสมกับน้ำเพิ่มน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็ใช้ประมาณสัก ประมาณสักแก้วหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผสมกับน้ำลิตรหนึ่งนะสิค่ะ แล้วก็ไปพ่นตามต้นไม้นะคะตามต้นไม้เรานะคะเพื่อที่จะไม่ให้เพลี้ยให้อะไรมาเกาะกินนะคะมันก็จะทำให้ต้นไม้เราไม่สวยแล้วก็กลายเป็นเชื้อราได้ค่ะนี่ค่ะ กลิ่นของเขาก็จะฉุน นะคะหมอการก็ นำมาให้ชมนะคะว่า นอกจากเราทำเป็นบุหรี่สูบได้แล้วนะคะ แล้วก็เขาก็ยังมีสรรพคุณนะคะแก้หวัดนะคะ คนไหนที่เป็นริดสีดวงจมูกนะคะแล้วก็ผสมกับ ยานัดค่ะ แก้หวัดแก้อะไรได้ด้วยนะคะ สรรพคุณของเขาก็หลาย หลายอย่างเหมือนกันนะคะที่หมอการนำมาเสนอให้ เพื่อนๆได้ฟังนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากความคิดถึงค่ะไปหาพี่น้องแดนไกลเนาะค่ะภาคเหนือภาคใต้นะคะ บ่ว่าที่เพิ่นไปเฮ็ดงานนะคะอยู่ต่างแดนก็ดีทั้งไกลทั้งไกลเนาะค่ะประเทศนั่นประเทศนี้ต่างๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพพนามัยที่แข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะเพราะว่าเฮาไปทางไกล บัดนี้เวลาเฮาจากบ้านจากเมืองไปเนาะค่ะถ้าสุขภาพเฮาบ่แข็งแรงจั่งซี้มันก็ไกลมดไกลหมอเนาะทางพู้นเนาะมันก็บ่คือบ้านเฮาเนาะค่ะอยู่บ้านเฮาก็สิสะดวกสบายหาหมอจักหน่อยเนาะค่ะเนาะก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงค่ะไปเหนือไปใต้ก็ดีนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังหมอการในขณะนี้ก็ ขอให้มีสุขภาพพนามัยที่แข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนนะคะ แล้วก็หมอการก็ฝากนะคะกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้หมอการนำได้เด้อค่ะ ฝากความคิดถึงนะคะ ไปหานะคะ เพราะว่าเพื่อนนะคะ ที่อยู่ญี่ปุ่นก็ดีนะคะ อยู่เกาหลีก็ดี เยอรมันก็ดีนะคะ สหรัฐอเมริกาก็ดีนะคะ ประเทศคูเวตก็ดีนะคะ ออสเตรเลีย หรือว่าบางประเทศที่หมอการก็บ่ได้เอ่ยถึงก็มีพี่น้องชาวลาวค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งหมอการก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหาพี่น้องทางเมืองลาวนำกันเด้อค่ะ เพราะว่าหมอการก็ติดตามเพิ่นคือกันเนาะค่ะ ทางพุ้นเนาะ เพิ่นก็ มีคลิปให้เฮาเบิ่งนะคะ ก็หาปูหาปลานะคะ ข้าวเพิ่นก็งามงามเนาะค่ะ กำลังเขียวนะคะ ข้าวเพิ่นนะคะ ทางพุ้นได้กินข้าวเหมาไปค่ะ ทางบ้านหมอการก็ทันได้มีข้าวเหมาอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าบางจังหวัดเพิ่นก็ข้าวเหมาก็มีแล้วนะคะเนาะ แต่ทางบ้านหมอการก็ถามเพิ่นแล้วก็ทันได้มีข้าวเหมาอยู่ ข้าวกำลังเป็นกอว่าซั่นเพิ่นว่า บ่ทันได้เป็นข้าวเหมาอยู่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหานะคะ เพิ่นคนที่อยู่อเมริกานะคะ ป้านงก็ดีนะคะ ยายนง ป้านงเนาะค่ะ เพิ่นเก็บเห็ดนะคะ โอ้ ทางสหรัฐอเมริกา เห็ดเพิ่นก็หลายค่ะ เห็ดเพิ่นก็ออกหลาย มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆนะคะ แล้วก็ทางคุณเฒ่าก็ดีนะคะ คุณเฒ่าเพิ่นอยู่ญี่ปุ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็ไปทางพุ้น เพิ่นก็ตำซั่วนะคะ ตำซั่ว ตำมั่ว ตำบักหุ่งนะคะ เพิ่นก็ยังกินอาหารอีสานบ้านเฮานะคะ เพราะว่าคนไทยเฮาไปอยู่ประเทศต่างๆ ก็ยังคิดฮอดนะคะ ตำบักหุ่งบ้านเฮาอยู่เนาะค่ะ ก็ยังคิดฮอดอาหารทางอีสานบ้านเฮาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนนะคะ จงรักษาสุขภาพนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีฝนอยู่นะคะ ก็ยังมีฝนมาเรื่อยๆอยู่ ก็ยังบ่ทันได้เบิดเลยทีเดียวนะคะ บางมื้อฝนก็ตกเนาะ ขอให้ทุกคนจงมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ห่างไกลนะคะ เชื้อโรคต่างๆ อายุดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน ร่ำรวยสวยทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ